ศิษย์พี่รองกำลังใกล้ตายเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ สามร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่ง
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับ ทุกกูยาฮู
ข้าไม่คาดคิดมาก่อนเลยสักนิดว่าไอ้เจ้าเจียงอาเฉียนนั้นมันจะเคลื่อนไหวโดยใช้กลอุบายเช่นนี้ ตอนนี้ตัวเขาซ่อนตัวอยู่ที่ศาลาจินถิงซาน คนของข้าไม่อาจที่จะสามารถจับตัวหรือว่าแตะต้องตัวเขาได้แน่ๆ พวกเราจำเป็นจะต้องจับเจ้านั่นให้ได้อย่างนั้นสินะ เจียงอาเฉียนนั้นเป็นองค์ชายสามแห่งดินแดนต้าหยาน เขาเป็นองค์ชายสุดที่รักขององค์อัครมเหสี ถ้าหากพวกเราสามารถจับเจ้านั่นได้แล้วก็ นิกายโยหมิงของท่านจะมีหมากเพิ่มขึ้นอีกตัว และท่านจะได้เปรียบขึ้นเป็นอย่างมาก แต่น่าเสียดาย ไอ้เจ้านั่นมันฉลาดเล่ห์เหลี่ยมจนเกินไป ในตอนนี้ม่านพลังป้องกันที่อยู่บนยอดเขาจินถิงซานได้หายไปแล้ว เจ้ายังมียอดฝีมือที่เหมือนกับพวกหนูขโมยตั้งห้านั่นอยู่ พวกเราคิดวิธีลอบสังหารเจ้าเจียงอาเฉียนไม่ได้เลยอย่างนั้นหรือ เรื่องนั้นเป็นไปไม่ได้ พวกเราไม่สามารถสังหารเจียงอาเฉียนได้ ท่านอาจารย์จงใจที่จะปกป้องเจ้านั่นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ สายลับของข้าที่ส่งไปแฝงตัวอยู่ใกล้กับองค์รัชทายาทเพิ่งจะส่งข่าวมาบอก องค์รัชทายาทได้ส่งคนไปสังหารเจียงอาเฉียนแล้ว องค์รัชทายาทต้องการที่จะสังหารองค์ชายสามอย่างนั้นเหรอ องค์รัชทายาทยังไม่ทราบว่าแท้จริงแล้วเจียงอาเฉียนก็คือองค์ชายสาม เขาก็แค่พยายามจะล้างแค้นให้กับน้องชายของตัวเอง เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของพวกเขาเพียงเท่านั้น นี่นี่นี่ศิษย์น้องเจ็ด <laughs> เอ๋ บางครั้งข้าก็สงสัยเหมือนกันนะ ว่าเจ้าทำยังไงกัน ถึงได้รับความนิยมจากสาวๆในวังขนาดนั้น เอาน่าศิษย์น้อง เจ้าอย่าได้เขินอายไปเลย ข้าไม่ได้หัวเราะเยาะเจ้าหรอก เอ่อ เอ่อ เป็นองค์หญิงเย่หนิงจริงๆอย่างนั้นสินะ ศิษย์พี่ใหญ่ ท่านเข้าใจอะไรผิดแล้วนะ ระหว่างพวกเราทั้งสองคนไม่มีอะไรต่อกันเลยสักนิดจริงๆ เอิมเอิมเอิมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วข้าเข้าใจแล้ว ไม่น่าแปลกใจเลยที่ฮั่นยูยวนไม่กล้าที่จะแตะต้องตัวเจ้า องค์หญิงคนนั้นช่างเป็นผู้หญิงที่วิเศษ ช่างเป็นคนดีจริงๆเลยนะ แต่ถึงแบบนั้นเจ้าก็ยังคงไม่พึงพอใจนางอยู่ดี ศิษย์น้องเอ้ย เจ้าควรจะลดมาตรฐานของตัวเองลงสักหน่อยคงจะดีกว่านี้แน่ๆ ศิษย์พี่ พวกเรามาพูดคุยเรื่องของแผนการต่อไปของนิกายอยู่หมิงจะดีกว่านะ เอิมเอิมดีเลย <laughs> นี่แหละคือสิ่งที่ข้าต้องการ เอาล่ะศิษย์พี่ใหญ่ ตรงนี้ มณฑลเหลียง ณ ศาลาจินถิงซานช่วงเวลาเจ็ดวันได้ผ่านพ้นไปในชั่วพริบตา สุ่มรางวัล
ท่านได้เกลือขอบคุณที่ใช้บริการ
สุ่มรางวัล
ท่านได้เกลือขอบคุณที่ใช้บริการ
สุ่มรางวัล
ท่านได้เกลือขอบคุณที่ใช้บริการ
สุ่มรางวัล
ท่านได้เกลือขอบคุณที่ใช้บริการ
สุ่มรางวัล
ท่านได้เกลืออีกแล้วขอบคุณที่ใช้บริการนะ
สุ่มรางวัล
ท่านได้เกลืออีกแล้วจ้าขอบคุณที่ใช้บริการ
สุ่มรางวัล
และท่านก็ได้เกลืออีกแล้วขอบคุณที่ใช้บริการ
สุ่มรางวัล
ท่านได้เกลืออีกแล้วขอบคุณที่ใช้บริการ
เป็นไงล่ะไอ้พวกที่บอกว่าข้าไม่สุ่มบ้างไม่สุ่มบ้างเป็นไงล่ะสะใจพวกเจ้ากันแล้วใช่ไหมขอบคุณที่ใช้บริการขอบคุณที่ใช้บริการตอนนี้มันหลอนในหูของข้าไปหมดแล้วเนี่ย ก่อนนะ ข้าไม่ควรจะฝากความหวังไว้กับการสุ่มรางวัลนี้มากเกินไปนัก การสุ่มรางวัลมันก็เหมือนกับการเล่นพนันรูปแบบหนึ่งนั่นแหละ ในตอนนี้ข้าไม่ได้จนตรอกข้ามีทางรอดอื่นแล้ว ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์เจ้าคะ ท่านอาจารย์ศิษย์พี่รองอยู่ในถ้ำแห่งเงาสะท้อนมาหลายวันแล้วข้ารู้สึกเป็นห่วงเขาจริงๆไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าท่านอาจารย์ท่านช่วยไปดูเขาหน่อยจะได้หรือไม่เจ้าคะ นี่มันก็ผ่านมาเจ็ดวันแล้วไอ้เจ้านั่นยังคิดจะดื้อดึงอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง เมื่อหลายวันก่อนผมของศิษย์พี่รองได้เปลี่ยนเป็นสีขาวไปทั่วทั้งหัวแล้วและในตอนนี้เขาดูแย่ไปจากเดิมมาก จากที่ข้าเห็นข้าคิดว่าศิษย์พี่รองในตอนนี้ไม่สามารถยกดาบขึ้นมาได้ซะด้วยซ้ำเจ้าค่ะ ในตอนนั้นเองหมิงซื่ออินเจ้าเย่จูหงก้งฟานสงโจจี้เฟิงและเหล่าสาวกหญิงมากมายพวกเขาต่างก็มายังศาลาทางทิศตะวันออกกันทุกคน แล้วหลังจากนั้นทุกๆคนกำลังคุกเข่าลงดูเหมือนว่าทุกคนจะได้รับการนัดแนะมาแล้ว หืมไอ้เจ้าพวกนี้ ท่านอาจารย์ได้โปรดทำอะไรสักอย่างเถอะขอรับ ท่านอาจารย์ได้โปรดช่วยศิษย์พี่เจ็ดด้วยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ได้โปรดทำอะไรสักอย่างเถอะขอรับ พวกเจ้าทุกคนกำลังร้องขอแทนเจ้าศิษย์ทรยศนั้นอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้ว่าศิษย์พี่รองจะเคยทำผิดพลาดไปแต่ว่าตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเขาก็ได้สังหารคนที่ละโมบในสมบัติของศาลาจินถิงซานของพวกเราไปมากมาย ท่านอาจารย์ได้โปรดช่วยศิษย์พี่รองด้วยเถอะขอรับ ถ้าหากจะมีใครสักคนมาร้องขอ คนคนนั้นก็ควรจะเป็นเจ้าศิษย์ทรยศคนนั้น แต่ ท่านอาจารย์ เงียบซะ ถ้าหากข้าเป็นคนที่ใจอ่อน เจ้าคิดเหรอว่าศาลาจินถิงซานจะอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ได้ ถ้าหากไอ้เจ้านั่นมันอยากที่จะตายมากนัก ข้าก็จะปล่อยให้เจ้านั่นได้ตายสมใจอยาก ท่านอาจารย์ไม่เหมือนกับเหล่าสาวกทุกๆคนของศาลาจินถิงซาน เขาเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่าง สิ่งที่ตัวเขาเป็นก็คือผู้นำของศาลาจินถิงซานแห่งนี้ ถ้าหากผู้นำของศาลาจินถิงซานเป็นคนที่ใจอ่อนและมีความเมตตามากเกินไป ศาลาจินถิงซานก็คงจะถูกทำลายไปตั้งนานแล้ว และถ้าหากในอนาคตทุกคนทำตามใจกันแบบนี้อีก ใครกันล่ะจะเป็นคนสั่งสอนลูกฤทธยศพวกนี้ได้กัน สิ่งที่ท่านอาจารย์พูดมานั้นถูกต้องแล้ว ข้านี่คิดน้อยเกินไปถึงได้ทำเช่นนี้ ถ้าหากท่านอาจารย์ใจอ่อนและเมตตาต่อไป ท่านอาจารย์ก็คงจะไม่อาจรักษาศาลาจินถิงซานเอาไว้ได้ ยิ่งไปกว่านั้น ทั้งศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์พี่รอง พวกเขานิ่งเฉยในตอนที่ศาลาจินถิงซานมีภัยอย่างหนัก ข้ารู้ดี สิ่งที่ศิษย์พี่รองได้รับในตอนนี้ ถือได้ว่าท่านอาจารย์นั้นเมตตามากแล้ว ศิษย์น้อง ศิษย์พี่สาม ท่านมีแผนอะไรดีๆบ้างหรือเปล่า ที่จริงท่านอาจารย์ได้พูดถูกต้องแล้ว ถ้าหากท่านอาจารย์มีความเมตตาหรือใจอ่อนศาลาจินถิงซานก็คงจะไม่มีวันอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้แน่ๆ ถ้าหากท่านอาจารย์ไม่ได้รับมือกับพวกสิบสำนักใหญ่ของฝ่ายธรรมะในตอนนั้น ศาลาจินถิงซานในตอนนี้ก็คงจะเหลือแต่ซากแล้วไม่ใช่หรอกเหรอ